สบายดี พบกับ LT Vision พายุฤดูร้อนพัดถล่มเมืองชะนะคาม ครับมีรายงานข่าวเมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยจากประชาชนเมืองชะนะคามนะครับ ได้รายงานเข้ามาครับว่าเวลา 16:30 น.พายุฤดูร้อนได้พัดถล่มเมืองชะนะคามแขวงเวียงจันทน์นะครับทำให้เกิดความเสียหายหลายจุดเลยนะครับ เช่นเสาไฟฟ้าหักล้มนะครับ ต้นไม้หักทำให้การจราจรติดขัดมีปัญหานะครับ เราไปชมภาพกันครับ
ລົມຊະນະຄາມເດີ້ ຫຼັກເສົາໄฟຟ້າ ລົງເປັນແຖບເລີຍ ເປັນສາຍເລີຍ ຫຼັກເສົາໄฟຟ້າລົ້ມນະ ນີ້ ເປັນສາຍເລີຍ ພຸ້ນ ເປັນສາຍຍາວໄປຮອດພຸ້ນ ເມືອງຊະນະຄາມ ອັນນີ້ນະລົ້ມ ເປື້ອນເບິດ.
ช่วงนี้ฝนฟ้าพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลาย ๆ ที่ของหลายประเทศนะครับ โดยทางตอนเหนือของลาวหรือทางตอนกลางของลาวตอนนี้เนี่ยเกิดความผันผวนของสภาพบรรยากาศนะครับ ครับขอให้ระวังตัวกันนะครับ ดูแลสุขภาพระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับ และพี่น้องชาวลาวที่อยู่ในทางแถบยุโรปนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็มีหิมะตกในบางรัฐของอเมริกาหรือในฝรั่งเศสนะครับ ก็ฝากให้ระวังตัวกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างฝากทักทายสบายดีกันได้นะครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี